เปิดภาพล่าสุดเจ๊กบ บางลำพู แปลงโฉมสวยจนจำแทบไม่ได้ อึ้งสวยสับมากแม่ จากแม่ค้าหน้าขาววอกแปลงโฉมเจ๊กบ บางลำพู แม่ค้าด่าผัว ตะลึงสวยไม่แพ้ดาราท่านหนึ่งงานรุมรัวๆ เรียกว่าโด่งดังมากในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้สำหรับเจ๊กบ บางลำพู แม่ค้าด่าผัวคนดังก่อนหน้านี้ก็ไปออกรายการแฉ เปิดเรื่องราวชีวิตการเป็นแม่ค้าที่บางลำพู พ่อแม่และครอบครัวใช้ชีวิตที่บางลำพูมาโดยตลอด จากฐานะที่ไม่มีอะไรและชีวิตก็พลิกผันรวย หลังสามีคนดังในย่านบางลำพูเสียชีวิต มีลูกด้วยกันและได้รับมรดก แต่เจ๊กบใช้เงินหลักหลายล้านจนเกือบหมด ก่อนจะมีชีวิตคู่กับสามีคนปัจจุบันและการสู้ชีวิต ก่อนจะมาโด่งดังในโลกโซเชียลกับคลิปด่าผัวที่ชาวเน็ตเอาไปแห่ชมกัน ตอนนี้เจ๊กบงานเข้ารุมรัวๆมากๆ ตอนนี้มีงานไปออกรายการต่างๆ งานไลฟ์รีวิวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดใน IG ระบุว่า ผู้อ้วน ผู้จัดการเจ๊กบด่าผัวออกมาโพสต์แปลงโฉมเจ๊กบ พร้อมแคปชั่นว่าแปลงโฉมเจ๊กบ สวยสับเยี่ยวจะแตก มีคอมเมนต์แห่ชมเป็นเสียงเดียวกันว่า เจ๊กบสวยมาก